สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ สอง ครั้งค่ะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์สามจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ มีการปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อคืนอยู่ที่ หกจุดแปด ดอลลาร์ เนื่องจากนักลงทุนมีการเข้าซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์สามจุดสี่ห้าหก ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองหกห้า ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ